ขอเจริญพร วันนี้อาตมาก็จะมาพูดเรื่องธรรมะกับชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันนั้นมีดังนี้ ให้คิดดี พูดดี ทำดี คบคนดี และไปสู่สถานที่ดีๆ ก็หมายถึงอย่าไปบ่นเพ้อ ตัดพ้อ นินทาว่าร้ายติเตียนใคร อะไรที่เราไม่ชอบไม่ต้องการ ก็อย่าไปพูดถึง หรือเข้าไปคบหาสมาคมด้วย เหมือนทางด้านการใช้ชีวิตท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่า แทนที่เราจะไปบ่นว่าสิ่งนั้นไม่ถูกใจเรา สิ่งนี้ไม่ถูกใจเรา ลองเปลี่ยนมาพูดให้ชัด อะไรที่เรารู้สึกถูกใจ หรืออะไรที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้น และเอาพลังใจของเราจดจ่อเข้าไปในสิ่งนั้น เหมือนต้นไม้ต้นไหนที่เรารดน้ำ ต้นไม้ต้นนั้นก็จะเติบโตและทุ่มเทพลังใจของเราไปอยู่กับสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะเป็นพลังงานของเราเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นให้คิดเป็นสูตรง่ายๆ อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยจัดเป็นอบายมุข ก็อย่าเข้าไปใกล้ อย่าเข้าไปทุ่มเทให้ความสนใจ อบายมุขนี่ก็แปลว่าความเสื่อม ความพินาศ มุขคือปากทาง หรือช่องทาง อบายมุขจึงแปลรวมกันว่าทางที่นำไปสู่ความเสื่อมความพินาศ ปากทางนั้นเปิดรอเราอยู่ตลอดเวลา มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเข้าไปหรือไม่ ขออย่าไปยุ่งเลยคุณโยมทั้งหลาย เรื่องราวที่ไม่ดีเหล่านี้ชีวิตก็จะดีและเป็นคนที่มีอนาคตประสบความสำเร็จ พูดง่ายๆ ตัดส่วนเกินที่ไม่ดีนั่นทิ้งไป เหมือนที่เคยมีคนถามเนี่ย ศิลปินนักแกะสลักหินอ่อนชาวอิตาลี ชื่อก้องโรจน์ว่าทำไมแกะสลักรูปเดวิดได้สวยงามสมจริงปานนั้น เขาตอบว่าขณะที่หินก้อนใหญ่ถูกส่งมาถึง ผมมองเห็นรูปของเดวิดอยู่ในหินก้อนนั้นแล้วสิ่งที่ผมต้องทำต่อไปจากนั้นก็คือ สกัดเอาส่วนที่ไม่ใช้เดวิดทิ้งไป เห็นไหม คนเราทุกคนล้วนกำลังมุ่งมั่น เหมือนเราแกะสลักรูปชีวิตตัวเอง ต้องทำเหมือนโลเกเจโรแกะสลัก หรือรูปเดวิด คือสกัดเอาส่วนที่เป็นลบนี่ออกไปจากชีวิตโดยคำว่าไม่ คำว่าไม่นั้น ทีนี้หากพูดถึงคนพาลก็คือไม่คบ หรือหากเป็นสถานที่ไม่ดี เป็นที่อโคจรก็คือไม่ไป ในทางกลับกัน อะไรที่ชอบปรารถนาและเห็นว่าดีเหมาะควรกับเราก็จงยกย่องชื่นชมสรรเสริญ พูดถึงสิ่งนั้น คิดถึงสิ่งนั้น ทำอยู่กับสิ่งนั้น หรือคบหาสมาคมอยู่กับบุคคลนั้น เหมือนการเลือกคัดผลไม้นี่ ที่กองรวมกันอยู่ในเข่ง เราคัดเอาแต่ลูกดีไว้ ส่วนลูกเน่าเสียกินไม่ได้ ไม่เอา ต้องคัดทิ้งเพื่อให้ชีวิตเรานี่ดำเนินอยู่บนสูตรความสำเร็จที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ในจักกสูตรว่า ทรัพย์สินสมบัติยศชื่อเสียงและความสุข ย่อมหลั่งไหลมาสู่นรชนผู้อยู่ในถิ่นที่ดี ผูกไมตรีกับอริยชนสมบูรณ์ด้วยการตั้งตนไว้ชอบ ได้ทำความดีไว้แล้วในกาลก่อน นอกจากนี้ในมงคล 38 ประการนี้ การไม่คบคนพาลคบแต่บัณฑิตจัดเป็นมงคลในข้อแรกๆ ส่วนการอยู่อาศัยในสถานที่ดีหรือไปสู่สุขภาพแวดล้อมที่ดี ก็จัดเป็นมงคลอีกข้อหนึ่งเช่นกัน และเพื่อความกระจ่างในเรื่องสถานที่อธิบายมีไว้แล้วในนิทานเรื่องต่อไปนี้ วันหนึ่ง สามเณรน้อยเนี่ย โอ้ วันนี้อาตมาก็ต้องขอพักเพียงเท่านี้ เดี๋ยวขอต่อคลิปหน้าก็แล้วกัน วันนี้อาตมาก็ลืมไปว่ามีกิจนิมนต์ โอ้ ก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ที่เข้ามาชมคลิปนี้ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ญาติโยมทั้งหลาย เจริญพร